สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ NBA News นะครับ ระหว่างทางด้านของช่อง Double Clutch X กับทางด้านของ Steve Nut นั่นเองนะครับเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปฟังสรุปกันเช่นเคย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ช่องเราด้วย รวมถึงไปกดไลค์ Facebook ทางด้านของพี่ Steve นะครับ Steve Nut American Game กันได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือมีการประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับที่ผ่านมาของ NBA ออกมาแล้วนะครับซึ่งผลเนี่ยปรากฏว่าเทพปรือของเรานะฮะนะทางด้านของ Brandon Ingram ครับสามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้นะซึ่งเป็นฝั่งของฝั่ง West นะครับหรือว่าฝั่งตะวันตกด้วยผลงาน ยี่สิบเจ็ดจุดสาม คะแนน เก้าจุดสาม rebound ต่อเกมนั่นเองนะฮะซึ่งพาทีม New Orleans Pelicans เนี่ยสามารถชนะถึง สาม นัดและแพ้เพียง หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยทางด้านของ Pelican ก็เข้าสู่พื้นที่ Play-in แล้วด้วยนะครับทีนี้มาทางฝั่งของตะวันออกบ้างครับทางด้านของตะวันออกเนี่ยรางวัลนี้ตกเป็นของ Pascal Siakam ครับด้วยผลงาน ยี่สิบสี่จุดแปด แต้มและก็อีก สิบจุดห้า rebound ต่อเกมนั่นเองนะซึ่งพาทางด้านของ Raptor นะครับชนะ สี่ เกมติดเบียด Brooklyn Nets ขึ้นสู่อันดับ หก ของสายได้อย่างน่าประทับใจเลยนะฮะ ทีนี้มาถึงข่าวถัดมาครับที่เรียกได้ว่าเกี่ยวข้องกับผู้เล่น NBA นะแต่ว่านะครับไม่ใช่ผู้เล่นในสหรัฐอเมริกาครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโยนาส วลานชูนัสด้วยนะครับที่แซงหน้าโดมันทัส ซาโบนิสคว้ารางวัลนัก Basketball ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของประเทศลิทัวเนียได้สำเร็จนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรางวัลนี้ สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับทางด้านของโดมันทัส ซาโบนิสกวาดเรียบครับและเนี่ยครับคือการก้าวขึ้นมาของโยนาส วลานชูนัสนะครับในปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆเนาะ ทีนี้ครับจากรางวัลยอดเยี่ยมมาสู่รางวัลยอดแย่กันบ้างครับแต่ไม่ใช่ในเชิงฐานะนักกีฬานะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับภาพยนตร์นั่นเองเนาะหลายๆคนน่าจะนึกออกแล้วนั่นก็คือรางวัลยอดแย่ภาพยนตร์เรื่อง Space Jam สอง นั่นเองนะครับที่นำแสดงโดย LeBron James เนาะเข้าชิงรางวัลครับ Golden Raspberry Award หรือรางวัลยอดแย่ในวงการภาพยนตร์ถึง สี่ รางวัลเลยนะฮะซึ่งเรื่องนี้เอาจริงก็คงไม่ค่อยมีใครอยากภูมิใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยการเข้าชิงรางวัลใหญ่ที่สุดนะครับก็คือภาพยนตร์ยอดแย่แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนทางด้านคนแสดงหรือว่าพระเอกอย่าง LeBron James เนี่ยครับก็เข้าชิงถึง สอง รางวัลนะนั่นก็คือดารานำชายยอดแย่แห่งปีและคู่แสดงยอดแย่แห่งปีนะครับร่วมกับเหล่าตัวการ์ตูนในเรื่องนั่นเองนะฮะส่วนรางวัลสุดท้ายก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์ภาคต่อหรือว่าภาคแย่ยอดแย่แห่งปีนะฮะไม่ต้องงงว่าทำไมผมเว้นนานเพราะว่าเออกูงงเหมือนกันว่าลิ้นกูจะผ่านไปไหนนะครับภาคแยกยอดแย่แห่งปีอ่านี่ถึงจะถูกต้องนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะสำหรับการเข้าชิงรางวัลต่างๆอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับ Space Jam เนาะ แล้วก็มาถึงข่าวใหญ่นะครับของวันนี้กันเลยทีเดียวนั่นก็คือการที่ทางด้านของ ซี เจ McCollum โดนเทรดเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งดีลนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับ Portland Trail Blazers แล้วก็ Pelicans นะครับ โดยทางด้านของ Portland Trail Blazers เนี่ยครับได้ทางด้านของ Josh Hart Thomas Satoransky Nickeil Alexander-Walker Didi Louzada นะครับ First Round Pick ในปี สองพันยี่สิบสอง แบบ Protect นะฮะ รวมถึง Second Round Pick หรือว่าสิทธิ์ draft อันดับ สอง ไม่ใช่สิทธิ์ draft อันดับ สอง สิสิทธิ์ draft รอบที่ สอง นะครับ ถึง สอง สิทธิ์ด้วยกันนะครับ แล้วทางด้านของ Pelicans เนี่ยก็ได้ ซี เจ McCollum Larry Nance แล้วก็ Tony Snell นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ผมขอ reference จาก Adrian Wojnarowski ที่ได้ Twitter มานะฮะ แล้วถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยครับ โอ้โห ทางด้านของ Pelicans ก็น่าจะกำลังเดินหน้า เพื่อที่จะคว้าตั๋วเข้า Play In แน่ ๆ ครับ โดยการได้ทั้ง ซี เจ McCollum รวมถึงทางด้านของ Larry Nance มาช่วยทีมเนี่ย โอ้โห ผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะพอสมควร หรือดีไม่ดีนะครับ อาจจะมองไกลไปถึงรอบ Play Off ได้เลยทีเดียวนะฮะ เนาะก็ถือว่าเยี่ยมมาก ๆ ถูกไหม ทีนี้ครับ ทางด้านของ Portland Trail Blazers เนี่ยก็อาจจะได้สารตั้งต้นใหม่อย่าง Nickeil Alexander-Walker นะครับ แม้จะเจ็บยาวทั้งฤดูกาลนะฮะ แต่ว่าก็ในอนาคตอาจจะ work ก็ได้ รวมถึงสิทธิ์ draft ในอนาคตอีก ถูกไหมครับ และผู้เล่นอย่างจอชฮาร์ตกับโทมัส สโตรันสกี้เนี่ยก็คือกำลังจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนี้ ก็ต้องรอดูแหละครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะออกจากทีมหรือเปล่า หรือว่าจะยังไงกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับดีลนี้เนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะ ทีนี้เราโยกย้ายไปถึงเมืองนิวยอร์กกันบ้างดีกว่านะครับทางด้านของสื่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รายงานนะครับว่าตัวของทอมทิบิโดเองหรือว่า head coach ของ new york Knicks เนี่ยนะครับไม่ได้ต้องการทางด้านของแคมเรดดิชนะครับหรือว่าก็คือผู้เล่นที่เพิ่งเทรดเข้ามานั่นเองเนาะตัวเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการนะฮะและนี่อาจจะเป็นสาเหตุหลักที่ทางด้านของโค้ชทอมไม่ยอมส่งทางด้านของแคมเรดดิชลงสนามมากนัก หรือว่า minute ที่เขาได้ลงเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนักนะครับ หรืออาจจะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งก็ได้ครับว่าโค้ชทอมอาจจะไม่ได้อยู่คุมทีมจนถึงฤดูกาลหน้าก็ได้ เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆครับ ใครเป็นแฟน new york Knicks ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาก็ได้นะครับว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเนาะ แล้วทีนี้มาถึงข่าวการเทรดกันสักนิดหนึ่งครับ มีรายงานเนาะว่าทีม Indiana Pacers เนี่ยกำลังเจรจาการเทรดเจเรมี่แลมอยู่ครับ โดยทีมที่สนใจเนี่ยครับ ก็ตอนนี้มีชื่ออยู่ สอง ทีมนั่นก็คือ Los Angeles Lakers นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Milwaukee Bucks ถ้าจะถามว่าทางด้านของเจเรมี่แลมเนี่ยมีจุดเด่นที่ตรงไหนใช่ไหมครับ คือเขาเพิ่งหายเจ็บกลับมาลงสนามได้นะครับ แต่ว่าเขามีจุดเด่นในด้านการชูตด้วยนะครับกำลังจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนี้ เพราะฉะนั้นฮะน่าจะเหมาะกับทีมที่กำลังลุ้นแชมป์เนาะไปเป็นชิ้นส่วนที่เข้ามาเติมเต็มทีมตรงนั้น แล้วก็อาจจะทำให้ทีมนั้นเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จโดยที่มีเจเรมี่แลมเป็น X Factor ก็ได้นะครับ แล้วก็มาถึงข่าวสุดท้ายครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นข่าวดีของ Golden State Warrior เลยทีเดียวนะครับ เพราะทางด้านของ Steve Kerr เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายของ Klay Thompson ครับ เริ่มแข็งแรงขึ้น เริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น และสามารถลงสนามได้เกิน สามสิบ นาทีต่อเกมแล้วนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะต้องคอยพะวงหรือว่าคอยระวังไว้ไม่ให้ทางด้านของทอมสันเนี่ยได้ลงเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ต้องโดนจำกัดเวลาลงสนามด้วยนะครับ เนื่องจากเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาหมาดๆ เพราะฉะนั้นฮะ ตอนนี้ทางด้านของแฟน Warrior ก็ยินดีด้วยครับ คุณกำลังจะได้เห็น Splash Brother อยู่ในสนามร่วมกันในเวลาที่มากขึ้นแล้วอย่างแน่นอนเนาะ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ รวมถึงอย่าลืมไปกดไลค์นะครับ ทางเพจของ Steve Nut American Game ด้วยนะครับ จะยินดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ